กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน
ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาน
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบพลัน
เร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชน นั้นเป็นหลัก
ร่วมใจพักทำหน้าที่มีวินัย
งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
เราเป็นลูกกรมหลวงชุมพร ทรงดับร้อนให้ปวงประชา
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนาสร้างศรัทธาเพื่อประชาชน กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาน
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบพลันเร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชน นั้นเป็นหลัก
รวมใจพักทำหน้าที่มีวินัย
งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
เราเป็นลูกกรมหลวงชุมพร
ทรงดับร้อนให้ปวงประชา
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนา
สร้างศรัทธา เพื่อประชาชน มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนา
สร้างศรัทธาเพื่อประชาชน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รับฟังรายการของสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยา กระจายเสียงในระบบ เอ เอ็ม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์ คุณผู้ฟังที่รับฟังเครือข่าย เอฟ เอ็ม ห้า แห่งของกรมนะคะ ตลอดจนที่รับชมทางถ่ายทอดสดทางรายการอากาศบ้านเราอยู่ในขณะนี้ค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอากาศบ้านเรานะคะ ในประจำวันศุกร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงค่ะ อยู่กับดีเจพินพิน ชนานันท์จันเทศรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ ทีมงานค่ะ น้องเบนซ์กิติชาญชนยุทธนะคะ ควบคุม Facebook Live ค่ะ ภาพสวยๆ กราฟิกต่างๆนะคะ ที่ท่านทุกท่านได้รับชมกัน แล้วก็วันนี้ค่ะ ควบคุมเสียงรับโทรศัพท์ค่ะ ดีเจอีทอำนาจจินดาพรหมค่ะ ค่ะ ท่านผู้ฟังค่ะ วันนี้นะคะ มีความตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะ สำหรับเรื่องประกาศฉบับที่หนึ่งนะคะ ที่จะทำให้บ้านเราค่ะ มีฝนเพิ่มขึ้นนะคะ จากสามตัวการหลักๆนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ที่จะส่งผลกระทบตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบ นี้นะคะ เป็นข่าวดีนะคะ สำหรับท่านทุกท่านนะคะ ที่จะต้องรอคอยฝนนะคะ มาติดตามกับผอ.สมควรต้นจาน ผู้อำนวยการกองตรวจและเฝ้าระวังสภาวะอากาศค่ะ สวัสดีค่ะ ผอ.คะ
ครับสวัสดีครับดีเจพินท่านผู้ฟังท่านผู้ชมผ่าน Facebook Live ในช่วงเที่ยงครึ่งวันนี้นะครับ
ค่ะ วันนี้ผอ.มาในแบบว่าสีสันสดใสนะคะ
ก็
มาแบบตรงกันเลย ธีมตรงกัน
ครับ
เพราะว่าเมื่อเช้านี้
เช้าเรามีกิจกรรมเนาะ
อ่าเมื่อเช้ากรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ท่านผู้ฟังค่ะมีกิจกรรมนะคะ
ครับ
ในเรื่องของการรณรงค์นะคะ การลดพลาสติก การใช้พลาสติก
ครับ
ซึ่งเอาพลาสติกนั้นไป อะไรนะผอ.
ทำบุญด้วยเนาะ
ไปทำบุญนะคะ ไปแปร ไปเปลี่ยนสภาพเป็นจีวรนะคะ
แปลเป็น <coughs> ครับ
ก็หลายๆขวดก็จะได้เป็นผ้าผ้าจีวรหลายๆอันหลายๆอะไรเรียกว่าอะไร
ก็ทั้ง
หลายไตหลายๆไต
แยกขยะได้ด้วยแล้วก็ได้ร่วมทำบุญด้วย
เริ่มทำบุญด้วยนะ
นะครับ
ลดขยะแล้วก็ได้ทำบุญด้วย ซึ่งเราจะไปที่วัดแถววัดจากแดง
ครับ
นะคะ ที่สมุทรปราการค่ะ ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องในเรื่องของฝนจะตกแล้วนะคะ ฝนจะมาเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ
ครับ
ตั้งแต่วันที่ สิบหก เป็นต้นไปจากตัวการตัวแปรสามตัวหลักๆ มีอะไรบ้างคะผอ.คะ
ครับก็อย่างที่เรียนกันไว้ว่าหลังครึ่งเดือนนี้นะครับสถานการณ์ฝนก็น่าจะเริ่มมาแล้วซึ่งก็น่าจะเป็น
ค่ะ
เป็นช่วงที่เรียกว่าเป็นนาทีทองแล้วกันเนาะ
นาทีทองอืมนาทีทอง
<laughs> นาทีทองแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้ก็ ถือว่าโอกาสที่ฝนจะตกก็จะเพิ่มมากขึ้นนะปัจจัยหลักๆตอนนี้ก็คือตัวมรสุมก็มีกำลังแรงขึ้นนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเสาร์อาทิตย์นี้หลายพื้นที่ก็จะมีฝนเข้ามาก็เสาร์อาทิตย์ที่จะเน้นอยู่ทางด้านภาคอีสานด้านตะวันออกก่อนนะครับแล้วก็ภาคเหนือด้านตะวันออกภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับหลังจากนั้น
ค่ะ ค่ะ
สิบหก สิบเจ็ด เป็นต้นมานี่เป็นต้นไปนี่ภาคกลางภาคเหนือกรุงเทพมหานครปริมณฑลก็จะมีเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ จากมรสุมแล้วก็ยังมีตัวแนวร่องมรสุมนะครับซึ่งก็คาดว่าน่าจะเลื่อนลงมาพาดผ่านในบ้านเราในช่วงของ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวอีกตัวการหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลยที่ติดตามมาต่อเนื่องนะครับดีเจก็คือเรื่องของตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับซึ่งวันก่อนนี่อย่างที่น้องเบนซ์แสดงเนี่ยนะแผนที่อากาศผิวพื้นนะเช้าวันนี้นะครับก็จะเห็นว่า
ค่ะ อื ม
ตรงบริเวณหัวเกาะลูซอนเนี่ยประเทศฟิลิปปินส์ในขณะนี้ก็
ค่ะ
มีตัว ดีอยู่นั่นหมายถึงเป็นพายุ depression แล้วนะครับ
ว้าว
แรงขึ้นแล้วนะเมื่อวานหลังจากที่เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำหรือเป็นตัว
แรงขึ้นแล้ว
L อยู่นะครับแล้วก็มีแนวโน้มทิศทางการเคลื่อนตัวจะมาทางด้านตะวันตกค่อนไปทางเหนือเล็กน้อยในช่วงวันสองวันนี้นะครับยังก็ตามเนี่ยในขณะนี้ก็ยังมีแนวโน้มเนาะไหลจากตัว
ค่ะ ค่ะ
ไอ เอส เอ็ม ซี ของโตเกียวเองของญี่ปุ่นนะครับก็ยังให้คาดการณ์ว่าน่าจะเคลื่อนตัวทางด้านตะวันตกแล้วก็แรงขึ้นหลังจากที่พายุนี้ลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบน
ค่ะ ลงสู่ทะเลจีนใต้แล้วจะมีผลกระทบกับบ้านเราไหมคะ
ก็พรุ่งนี้เช้า อ่าเดี๋ยวเรามาตามอีกทีหนึ่งเนาะ
อ่า
เราคาดการณ์เส้นทางก่อนเพื่อที่จะให้ท่านผู้ฟังไม่ได้ตื่นตระหนกตกใจเกินไปนะครับสำหรับพายุที่จะเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เราตามก็คือเส้นทางของพายุก็ถ้าหลังจากลงทะเลไปแล้วเนี่ยเขาก็คาดการณ์ว่าน่าจะเคลื่อนตัวลงทางด้านทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับวันพรุ่งนี้น่าจะแรงขึ้นนะ
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันพรุ่งนี้น่าจะแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนซึ่งถ้าเป็นโซนร้อนได้ปั๊บเนี่ยเขาก็จะได้ชื่อละ
อื
นะชื่อนี้ก็จะเป็นชื่อว่าตาลิม
ม ตาลิง
นะครับตาลิม
ตาลิมตาลิมมาจากภาษาอะไรเอ่ย
นะเป็นชื่อ ประเทศฟิลิปปินส์
ตาลิมฟิลิปปินส์เลย
นะจะเป็นภาษาตากาล็อกตากาล็อกเนาะ
อ่า
เป็นชื่อว่าตาลิมนะครับซึ่งก็แปลว่าคมหรือใบ
ค่ะ
มีดคมนะคมมีดนั่นเอง
มีดคม คมมีดอื
นะครับอันนี้ก็คือเป็นภาษาที่คาดว่าน่าจะได้ชื่อนั้นนะครับพรุ่งนี้เช้าน่าจะแรงขึ้นตอนสัก
ม ค่ะ
เจ็ดโมงเช้านะครับหลังจากที่ลงทะเลไปแล้วแล้วก็จะเคลื่อนตัวมายังทางด้าน
ค่ะ
บริเวณอ่าวตังเกียก็คือทางตอนใต้ของจีนในแนวนี้นะครับก็น่าจะขึ้นฝั่งทางด้านประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงของวันที่สิบเก้า
ค่ะ สิบเก้าขึ้นเวียดนามนะคะ
นะครับ นะอันนี้ก็น่าจะเป็นแนวทาง
ค่ะ
ซึ่งก็อาจจะมีผลกระทบกับบ้านเรานะครับในช่วงนี้ก็อาจจะทำให้หนึ่งนะครับถ้าเกิดมีพายุในช่วงนี้นะครับหรือเมื่อพายุเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้แล้วเนี่ยก็จะช่วยดึงมรสุมเนี่ยมีกำลังแรงขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ทางด้านภาคใต้ฝั่งอันดามันนี่ต้องเตรียมรับมือนะครับจากที่นอกจากลมเรื่องของฝนตกหนักลมแรงนะครับแล้วก็
ทำให้ อื ม ค่ะ
หนักถึงหนักมากได้ด้วยนะแล้วก็คลื่นลมก็จะมีกำลังแรงขึ้นด้วย
ค่ะ
นะครับ
ตัวหย่อมนี้นะคะ ทำให้มรสุมแรงขึ้น นั้นนั่นก็คือทำให้ลมแรงขึ้นด้วยมีฝนเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะผลกระทบอีกตัวหนึ่ง
ครับ ลมแรงขึ้นด้วย มีฝนเพิ่มขึ้นด้วยก็ ครับ
นะคะ ขอเบรกไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ
ก็ ได้ครับ
ขออนุญาตรับสายคุณอาหนุ่มน้อยจากเพชรบุรีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณอาหนุ่มน้อยค่ะ
อ้าวสายหลุดไปซะแล้วนะครับน่าจะรอนาน
สายหลุดไปแล้วนะคะต้องขออภัยนะคะ
นะ
รอในเพราะ
นะขออภัยขออภัยนะครับ
ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ได้พูดถึงเรื่องหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ
ครับ
ที่จะส่งผลกระทบ อันนี้เขาเรียกว่าทางอ้อม ใช่ไหมคะ
ก็ตอนแรกที่คือยังเป็นทางอ้อมอยู่นะครับก็คือตัวมรสุมแต่ว่าในช่วงของวันที่หลังจากที่ขึ้นฝั่งที่เวียดนามแล้วเนี่ยเราต้องมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะอ่อนกำลังตัวกำลังลงเป็นพายุดีเพรสชันแล้วก็เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วจะมีผล
ค่ะ ค่ะ
กระทบโดยตรงก็ต่อทางภาคอีสานทางตอนบนหนองคายบึงกาฬไหม
อ๋
เนาะเพราะว่าตัวแนวขอบของพายุก็มีโอกาสนะครับที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาทางตอนบนของอีสานแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าหากว่าเคลื่อนตัวต่อมานะครับเข้าทางด้านจังหวัดน่านเอออันนี้ก็น่าจะต้องติดตามเพราะว่าก็เป็นพื้นที่แล้วก็เป็นช่วงแล้วเวลาที่ในเดือนกรกฎาคมก็มักจะเจอลักษณะพายุที่เคลื่อนตัวมาแนวนี้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะผอ. บอกว่าเป็นนาทีทอง
นะเป็นเป็นช่วงที่น่าจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับสัปดาห์นี้ตลอดสัปดาห์ไปถึงวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสามที่
ค่ะอันนี้คือหย่อมหย่อมแล้วนะคะ
นะครับ
หย่อมความกดอากาศต่ำ
ครับ
แล้วอีกตัวล่ะคะ
ตัวหนึ่งก็คือร่องมรสุมนะครับถึงแม้จะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ทางด้านทะเลจีนใต้แล้วนะครับเราก็ยังคาดการณ์ว่าร่องเนี่ยพอมาพาดผ่านปั๊บเนี่ยอย่างที่ภาพน้องเบนแสดงเนี่ยก็คือการคาดการณ์ฝนวันที่สิบห้านะครับฝนจะเพิ่มทางด้านภาคอีสานก่อนแล้วก็ด้านรับมรสุมแล้วก็ภาคเหนือพอสิบหกนี่เพิ่มมาค่อนข้างจะกระจายในหลายพื้นที่แล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นในบริเวณภาคตะวันออกได้ด้วยนะครับพื้นที่ที่เราพูดถึงก็คือทางจังหวัดจันทบุรีตราดนะครับระนองพังงานะอันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่คาดว่าน่าจะมีฝนเพิ่มฝนตกหนักมากอันนี้ก็คือเนี่ยที่ที่ที่เรากำลังติดตามคือวันที่สิบแปดนะครับพอ
ค่ะตัวร่อง ค่ะ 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 ค่ะ
หย่อมพายุนะครับถ้าเกิดแรงขึ้นเป็นพายุแล้วก็เคลื่อนตัวต่อมานะครับมาทางด้านอ่าวตังเกียแล้วเคลื่อนตัวเข้าขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามก็จะส่งผลถ้าเกิดเคลื่อนตัวต่อมาก็จะส่งผลให้ทางภาคเหนือภาคอีสานตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็น
อืมเป็นข่าวดีจริง
มันมีมันมีสองแบบว่าคุณพิมพินมีข่าวดีก็คือว่าถ้าเกิดมันตกหนักเกินไปเนี่ยเราจะรับมือยังไงนะครับอันนี้ก็คือถ้าถ้าตกพอดีพอดีก็หมายถึงว่าเราก็เริ่มจะมีน้ำไหล
ๆค่ะ อ๋อ ค่ะ แต่ตอนนี้อะเราน้ำยังขาดแคลนอยู่นะคะ
นะ นะขาดแคลนก็อยากให้มีหนักๆนะ
อยากให้มีหนัก
นะอยากให้เป็นหนักๆแต่ก็หนักนี่ก็คือก็เราก็ต้องเตรียมรับมือด้วยนะครับ
ๆแต่ว่าถ้าหนักแบบนี้กรุงเทพมหานครจะเป็นยังไง
กรุงเทพมหานครเองก็ในช่วงวันตั้งแต่วันที่สิบเอ่อสิบหก สิบเจ็ดเป็นต้นไปนะครับก็คาดว่าน่าจะมีฝนกลับเข้ามานะครับแล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งได้ด้วยนะครับในกทมนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ควรจะมีฝนแล้วล่ะนะเพราะว่าตอนนี้ก็คือเข้ามากลางฤดูฝนแล้ว
ค่ะ ค่ะ หลายพื้นที่ยังขาดแคลนน้ำอยู่ค่ะ
หลายพื้นที่ยังน้อยอยู่นะโดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางภาคเหนือตอนล่างเนี่ยนะครับในช่วงของวันวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ยังยังไม่ค่อยเพิ่มนักนะครับแต่ว่า
ค่ะ
สิบหก สิบเจ็ดเป็นต้นไปนี่ก็คาดว่าฝนน่าจะเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วนะ
แต่วันพรุ่งนี้เนี่ย คืนนี้อีสานก่อนไหม
คืนนี้อีสานด้านตะวันออกนะครับน่าจะเริ่มมีเข้ามาแล้วก็ทางด้าน
คืนนี้อีสานก่อน
รับมรสุมเนาะ
อ๋อ ด้านรับลมนะคะ
รับมรสุมครับ
ทีนี้กลับไปลงไปภาคใต้
ครับ
ในส่วนของมรสุมนั้นจะมีผลกระทบอีกเมื่อไหร่คะ
ครับ คือตอนนี้เนี่ยถ้าระบบของเขายกตัวขึ้นมาแบบนี้นะครับมรสุมก็ขยับสูงขึ้นมานะครับภาคใต้ก็ยังคงมีฝนอยู่นะครับอย่างต่อเนื่องแต่ว่าปริมาณก็อาจจะอยู่ในเกณฑ์ฝนปานกลางเป็นส่วนใหญ่เนาะฝนหนักก็จะอยู่ตั้งแต่พระนองพังงาภูเก็ตอันนี้แนวแนวรับมรสุมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าภาคใต้ตอนล่างนี่ก็ต้องมา
ภาคใต้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาดูเรื่องของมวลอากาศเย็นที่จากซีกโลกใต้ขึ้นมานะครับซึ่งก็
อืม
ฝนก็ยังคงมีอยู่เพียงแต่ว่าปริมาณอาจจะไม่มากตอนนี้ก็ขอเน้นไทยตอนบนก่อนเนาะ
ค่ะ ไทยตอนบนก่อนใช่ไหมคะ
พี่น้องภาคใต้นี่รู้สึกว่ายังมีฝนฉ่ำอยู่ตอนตอนช่วงวันที่แปดที่สิบถึงสิบนะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็อยากจะให้มีฝนเพิ่มเข้ามาทางตั้งแต่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางนะครับและภาคลมภาคตะวันออกด้วยภาคใต้ตอนบนด้วยนะเพชรบุรี
ค่ะ แล้วในส่วนที่เราออกประกาศนะคะในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมาก
ประจวบ ครับ
แล้วก็คลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน
ครับ
ตัวเนี้ยตัวคลื่นลมเนี่ยจะไปส่งผลกระทบเริ่มเมื่อไหร่คะ
เอ่อจริงๆก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบหกเนาะลมเนี่ยจะมาฝนนี่จะมาก่อนแต่ว่าลมก็จะเริ่มแรงขึ้นก็สิบหก
ค่ะ
สิบเจ็ดเป็นต้นไปหลังจากที่เรียกว่าตัวหย่อมความเอ่อพายุดีเปรสชันนั้นเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนนี้แหละที่ที่มรสุมอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนนี่ลมจะแรงขึ้นนะครับพี่น้องชาวเรือชาวประมงก็ต้องติดตามระมัดระวังนะครับช่วงนี้ก็คือถ้าช่วงสิบเจ็ดเป็นต้นไปเนี่ยจริงๆอยากให้งดออกเรือไปก่อนนะสำหรับเรือเล็กนะครับตอนนี้เดินเรือดูแล้วจะมีอุปสรรคอยู่นะครับ
ค่ะ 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 ก็ให้ไว้สูงเหมือนกันนะคะผอ.นะคะ
ครับ
ว่าทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสามเมตร
ครับถูกต้องครับ
บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง
สูงมากกว่านั้น
มากกว่าสาม
นะ
เมตรเลยนะคะ
เพราะช่วงนี้มีทั้งฝนฟ้าคะนองด้วยเพราะว่าอากาศก็ยังถือว่ายังมีอุณหภูมิสูงอยู่นะครับก็ก็น่าจะเป็นช่วงสัปดาห์ที่น่าจะมีน้ำฝนเข้ามาเพิ่มในลุ่มน้ำต่างๆที่บางที่
ค่ะ อ่า เป็นสัปดาห์นาทีทองที่ผอ.บอกไว้
นะ เพราะฉะนั้นพี่พี่น้องเกษตรกรหรือแม้กระทั่งท่านผู้ฟังที่รับฟังอยู่เนาะตอนนี้ก็น่าจะต้องเตรียมเตรียมการนะครับในพื้นที่ในพื้นที่จะหาวิธีการสำรองน้ำเนาะไว้ใช้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราก็คาดการณ์ว่าปีนี้ค่อนข้างจะมีความแปรปรวนผันผวนพอสมควรนะครับหากกรณีที่ยังมีฝนเข้ามานี่ก็ต้องหาวิธีการกักเก็บละ
ค่ะแล้วลอกนี้นานพอสมควรนะคะ
นะ
สิบหกถึงยี่สิบ นะคะ
ก็ถึงอาจจะต่อวิถึงยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่แล้วครับ
อ๋อโอเคนะคะแล้วมาลุ้นกันต่อขออนุญาตค่ะ
อ่าต้องต้องครับ นะ
ผอ.คะ
ครับ
ขออนุญาตไปรับสายพี่ออนจากบางประกงค่ะสวัสดีค่ะพี่ออนค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะน้องชนานันท์จ๋า
จ๋า
ดีค่ะท่านผอสมควร
ครับ ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ท่านพูดแล้วน่ากลัวค่ะ
ไอ้นะ
เพราะเนี่ยลมเริ่มจะแรงแล้วนะคะ
ลมเริ่มแรงแล้วเนาะ
นะลมเริ่มแรงแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ฝนเนี่ยถ้าหากว่าตกมากเกินไปก็อันต
<laughs> นะ
รายน้ำท่วมได้
เออเนี่ยแหละ
ค่ะ
ค่ะ
ก็
ใช่ค่ะ
ยังยังเป็นห่วงอยู่ครับพี่ออนว่าคือถ้ามามากนะบางทีมันก็กักเก็บไม่ทันเนาะมามาเกินเราเอาไม่ทันนะครับ
ใช่ ค่ะ
ให้มาสักปานกลางถึงหนักบ้างบางวันก็ยังโอเคอยู่นะครับ
ก็ ใช่ค่ะ
มาถึงขนาดแบบน้ำป่าไหลหลากน้ำไหลจนกระทั่งเอ่อเกิดความเสียหายขึ้นมานี่ก็อาจจะไม่ค่อยค่อยค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ต้องเตรียมการนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ เนี่ยเพิ่งจะลงได้อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ
อืม
ถ้าถ้าฝนตกหนักเกินไปเนี่ยก็ก็ไม่เหมาะอะ
ครับ ครับ แต่
ใช่ค่ะค่ะก็
แต่ว่า
ค่ะ
วันนี้ก็เวลาน้อยนะคะ
ครับ
ค่ะพี่ออน
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ออนนะคะ
ครับ
หลายท่านนะคะ
นะ
ก็เตรียมรับค่ะนะคะก็
ตอนนี้พี่น้องเกษตรกรก็เริ่ม เริ่มเตรียมการเนาะ ทั้งเรื่องของการ
ค่ะ
เอ่อ ลงมือเพาะปลูกเนาะ หลายๆพื้นที่ก็หลังจากที่ เอ่อ ฝนไม่ได้ตกหรือฝนตกน้อยนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงที่สัปดาห์ที่เรียกว่าจะมีฝนเพิ่มเข้ามานะ
เป็นข่าวดีนะคะผอ.นะคะที่จะให้พี่น้องประชาชนนะ
นะ ครับ
หรือเกษตรกรเตรียมการรับมือในระลอกนี้นะคะระลอกนาทีทองผอ.บอกนะคะ
ครับ ยังไงก็ต้องติดตามเนาะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะเรียกว่าเราก็คาดการณ์ว่ามันน่าจะเข้ามาในระดับแบบนี้
ค่ะ
แต่ว่าบางพื้นที่เนี่ยก็ยัง
ค่ะ
ยังหวังว่าพื้นที่ที่ยังไม่เคยมีฝนหรือฝนน้อยน่าจะมีเพิ่มเข้ามานะครับ
เป็นข่าวดีจริงๆค่ะผอ.
นะ ครับ
สามตัวการสดสามตัวการหลักๆ สามตัวแปรหลักๆ ที่จะทำให้บ้านเรามีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ ท่านผู้ฟังค่ะ
ครับ
ขออนุญาตไปที่ถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้นะคะ
ครับ
ทักทายคุณเปลี่ยนชื่อใหม่หนูคลองตันนะคะ
เหนือคลองตัน
อ่า เขตประจวบคีรีขันธ์
นะ
อำเภอปราณบุรีค่ะ จะมีฝนบ้างไหมคะผอ.คะ
ครับ มาแน่ครับ มา สิบเจ็ด สิบแปด เนาะ
อ่า ฟันธงมาแน่
อ่าต้องต้องมาแน่นอน
ฟันธง
นะครับนะ
<laughs> คุณนเรนนะคะ ปราจีนขอหนักๆ มีไหมคะ จะมีไหม
อ่ามีมีครับ มีภาคตอนออกด้วยนะ อีสานตอนล่างนี่ยังเน้นอยู่
อ้าว มีโอกาสนะคะ
นะครับ
คุณพยอมค่ะ ให้กำลังใจมา คุณนเรนบอกว่าวันนี้นะคะ ลมแรงจังครับ
ครับ ครับ วันนี้เริ่มแล้วครับ
ปราจีน
มรสุมนะครับ เริ่ม เริ่ม เอ่อ เนื่องจากว่าไอ้ตัวหย่อมความกดอากาศต่ำที่พัฒนาเป็นพายุดีเปรสชันในวันนี้นะ มันขยับแล้วนะครับ
ค่ะ คุณชนะฐานะให้กำลังใจมา คุณธงชัยให้กำลังใจมา
ครับ
คุณสุมารีนะคะ ให้กำลังใจมา คุณพรชัยนะคะ วันนี้ที่ถนนพระรามห้ากรุงเทพมหานคร แดดร้อนมากครับผม
ครับก็นะ วัน วัน วันนี้พรุ่งนี้ยังฝนน้อยอยู่ในกทมนะ แต่ก็เข้าใจว่า
ค่ะ
สิบห้า สิบหก สิบห้า ตอนเย็นก็เริ่มจะมีเข้ามานะครับ
ค่ะ คุณพี่ชะลอค่ะ บอกว่าสวัสดีครับ สวยหล่อทั้งคู่เลย ได้เห็นหน้าเต็มๆเลยวันนี้
ครับ ไม่ไม่สากะ
สุยชุมพร
นะครับ
สิบห้าถึงสิบแปด ลมฝนจะมีแรงไหมครับ
แรงครับ ที่ชุมพรก็ต้องเตรียมรับมือด้วยนะฮะ ลมกระโชกแรงฝนตกหนักนะ น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้ครับเนาะ
ค่ะ
อ่า ช่วงสัปดาห์เนี้ย ตั้งแต่เสาร์อาทิตย์เป็นต้นไปเนี่ยครับ
ค่ะ คุณสุมาลีค่ะ ถามได้ไหมคะว่าที่สูงเนินพอจะมีฝนบ้างไหม
ครับ อ่า มา มาครับ ทางภาคอีสานนะครับก็สิบหกสิบเจ็ด
สูงเนินโคราชเนาะ
เนาะ ทาง ทางโคราช
อ่า มาแน่นอน
นะก็ถ้าถ้าเป็นแถวทางทิศตะวันออกนี่ก็น่าจะจริงๆก็น่าจะเริ่มเย็นนี้ละ
ค่ะ
อ่า โดยเฉพาะแถว เอ่อ สกลนคร นครพนมนะครับ
สกลนคร นครพนม สองจังหวัดเองเหรอคะ
เอ่อ ทางอำนาจเจริญด้วยนะครับ อุบลด้วยนะ
อ่ามีแถมมาอีกสี่นะคะ
แนวนี้นะครับ ครับ ครับ
ขออนุญาตไปที่คุณประกิตบางพลีค่ะโทรเข้ามาในรายการ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณประกิตคะ
ครับ สวัสดีทุกท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ รอฝนอยู่ไหมคะคุณประกิตคะ
บางพลีร้อนนะครับวันนี้
ครับกลัวกลัวฝนนะครับเพราะว่าบ้านที่อยู่มันไม่ค่อยดีอะครับก็
ครับ
อ๋อทำบ้าน
อ๋อ
น้ำท่วมอะครับ
อยู่เหรอ ค่ะ
อ่าท่วมนะมีน้ำน้ำทะเลหนุนหรือเปล่าหรือว่า
ครับผม เปล่าฮะผมอยู่หมู่บ้านไทยสมุทรมันต่ำอะครับ
อ้าวอ๋
ต่ำพอตก
อ๋อ
อ
นิดนึงก็ท่วมแล้วอะครับ
อ๋ออย่างนี้ต้องเตรียมรับมือนะคะ
อ้าวนะครับอย่างนี้ต้อง
ครับผมก็ต้องเตรียมครับ
นะสัปดาห์หน้านี้ต้องหาวิธีละนะจะตั้งเครื่องสูบ
ครับวันวันอาทิตย์นี้ผมถามนิดนึงครับวันวันอาทิตย์นี้จะมีฝนไหมครับช่วงเช้า
ครับ วันอาทิตย์จะเป็นช่วงบ่ายไปถึงเย็นถึงค่ำอะครับน่าจะเริ่มเข้ามาทางกรุงเทพครับ
เช้ายัง ครับอ๋อเช้ายังไม่มีใช่ไหม
นะเช้าก็ยังมีแสงแดดอยู่มีฟ้ายังพอมีเอ่อเรียกว่ายังมีแดดอยู่เนาะเช้าเช้า
มีแน่นอนเลยค่ะ
ครับ
ที่ผมจะออกไปทำธุระตอนเช้าอะครับแล้วก็
อ๋อครับครับ
อืม
กลับมาตอนสายๆหน่อยอะครับ
นะเช้าน่าจะยังสะดวกสบายอยู่นะครับอากาศดีอยู่
ช่วงบ่ายค่ำใช่ไหมคะผอ
นะแต่ว่าบ่ายค่ำน่าจะมีฝนมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วเป็นยังไงบ้างครับเออเจ้าพายุ ตาลิงนี่เขาคือ เขาเขายังตอนนี้เขายังไม่เป็นพาไม่พายุโซนร้อนใช่ไหมครับ
ยังเป็น depression อยู่นะแต่พรุ่งนี้เช้าคาดว่านะตอนเจ็ดโมงเช้าหรือช่วงเวลาที่เช้าเช้าตรู่เนาะน่าจะเริ่มเป็นโซนร้อนแล้วนะครับ
ครับแล้วเขาจะพัฒนาทวีกำลังแรงขึ้นเป็นเป็นไต้ฝุ่นเป็นอะไรไหมครับ
ก็ อันนี้ยังติดตามอยู่เขาให้เป็นลักษณะของพายุโซนร้อนรุนแรงนะครับอ่า
ครับ
อาจจะหลังจากที่วันที่สิบเจ็ดสิบแปดครับ
ครับโอ้นานเนาะ
ครับ อ่าประมาณเร็วเร็วอยู่นะครับสิบห้าสิบหกนะนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับ
ครับปีนี้แนวโน้มพายุเข้าไทยเป็นยังไงบ้างครับจะมีผลกระทบต่อประเทศ
ก็ยังให้อยู่เนาะยังมีแนวโน้มอยู่เรามาติดตามช่วงเดือนเอ่อสิงหากันยานี่แหละครับน่าจะเข้านะ
ยังมีโอกาสอยู่นะคะ
หนึ่งหรือสองลูกนี่ยังลุ้นอยู่นะครับว่าจะต้องเข้าเข้ามาครับ
ค่ะ ค่ะคุณประกิต ค่ะ
ครับผมและฤดูฝนปีนี้เป็นเอลนิโยนี่ฤดูฝนจะสั้นหรือยาวครับ
ครับ เอ่อจะสั้นลงครับตุลาเนี่ยฝนน่าจะหายไปเร็วครับ
ตาเนี่ย
ค่ะ
เหรอครับจะหายเร็วกว่าปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับครับ
อ๋อครับผม
ค่ะ คุณประกิตขอบคุณมากเลยวันนี้เวลาน้อยอีก
ครับ
ขอบคุณมากครับ
สี่นาทีค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตไปต่อนะคะไปที่พี่ธีระค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับกำลังใจคุณสิริโชคนะคะสามสิบสามองศานะคะที่ขอนแก่นร้อนอีกแล้วเย็นๆจะมีฝนไหมคะขอนแก่นค่ะ
ครับ อืมร้อนนะ ขอนแก่นวันนี้ก็ยังน้อยอยู่เนาะแต่ว่าถ้าเป็นพรุ่งนี้จองช่วงเย็นน่าจะเริ่มมีเข้ามาแล้วนะครับที่ขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดทางด้านนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะคุณขอให้ชีวิตที่มีมีแต่ความสุขนะคะกรุงเทพวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ วันนี้ยังร้อนอยู่เช้าถึงเที่ยงเที่ยงบ่ายเนาะแต่ว่ายังมีมรสุมอย่างนี้ก็คือมรสุมมันแรงเนาะฝนมันอาจจะยังไม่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 มากนัก
ค่ะ
นะครับมีได้ก็เล็กน้อย
ค่ะคุณพี่จินเกียรตินะคะให้กำลังใจมาคุณสมชายคุณพินทิพย์นะคะคุณบุญส่งจังหวัดชุมพรอำเภอหลังสวนฝนจะตกไหมครับ
ครับ จะเริ่มมีแล้วนะครับก็คือตามมรสุมที่พัดมานะครับก็จะประมาณเสาร์อาทิตย์นี้แหละนะครับน่าจะเริ่มแล้วนะที่ชุมพร
ค่ะ
นะครับ
คุณพี่พยอมค่ะสวัสดีค่ะดีเจวินพินผอสมควรพิจิตรยังเหมือนเดิมนะคะผอสมควร
ครับ ครับ
ฝนฝนไม่มีค่ะร้อนจนข้าวโพดมันสำปะหลังอ้อยเหี่ยวแล้วนะคะวันไหนจะได้ฝนค่ะพิจิตรค่ะ
อืม ก็สิบหก สิบเจ็ดนะพิจิตรน่าจะมาถึงนะครับ
ค่ะสิบ
เนาะแต่ว่าต้องเตรียมรับมือหน่อยนะ หลังจากสิบหก สิบเจ็ดเป็นต้นไปถ้าเกิดว่าตัวพายุมันขยับมาจริงๆเนี่ย อาจจะเจอฝนหนักเข้ามานะครับ
ค่ะ คุณอเนกนะคะให้กำลังใจมาคุณคิมบาร์เบอร์ชุมพรจะมีฝนไหมครับ
ครับ ชุมพรมาครับมาสิบหก อ่า สิบห้านะพรุ่งนี้น่าจะเริ่มแล้วนะครับ
ค่ะ คุณมิตรชัยค่ะจังหวัดเลยจะมีฝนไหมคะผอ
มาด้วยเนาะสิบ สิบห้าเนาะเลยนะครับน่าจะมาถึง
ค่ะ คุณโตเต๋ค่ะทองผาภูมิจะมีฝนหรือเปล่าครับ
ครับ อ่าทางด้านรับมรสุมนี่แน่นอนเลยนะครับทองผาภูมิ
ค่ะสวัสดีค่ะขอทราบพื้นที่จังหวัดตากฟ้านครสวรรค์ค่ะจะมีฝนช่วงไหนคะรอฝนอยู่ค่ะ
นะครับ อ่าตากฟ้าช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี่อาจจะยังมาไม่ถึงเนาะแต่สิบหก สิบเจ็ดเป็นต้นไปเนี่ยน่าจะมีฝนเพิ่มเข้ามานะครับ
ค่ะคุณเสกสรรอำนาจเจริญค่ะจะมีฝนไหม
อำนาจเจริญด้วยเนาะเย็นวันนี้ก็น่าจะเริ่มละนะครับแต่ว่าสิบหก สิบ เอ้ย สิบห้า สิบหกเป็นต้นไป กระจายเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะไปทางใต้ค่ะผอ.
ครับ
คุณวิรัตค่ะอำเภอจุฬาภรณ์นครศรีธรรมราชค่ะฝนจะตกวันไหนคะ
ครับ เอ่อทุกวันวันที่จริงทางตอนใต้เนี่ยมันจะยังมีภาคใต้ยังมีฝนอยู่ต่อเนื่องแต่ว่าปริมาณอาจจะยังไม่มากนักแต่ถ้าจะเพิ่มจริงก็คือสิบห้า
ค่ะ ค่ะ
สิบหกนะ พรุ่งเสาร์อาทิตย์นะครับ
ค่ะ คุณสุภาพวันนี้พนัสนิคมจะตกไหมคะ
อ่าพายุนิคมวันนี้อาจจะยังไม่มากนะแต่พรุ่งนี้มรสุมมาแล้วนี่ก็น่าจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะปากช่องค่ะจะเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ด้วยนะสิบหกนะน่าจะเริ่มละปากช่องนะครับ วัน
พิษณุโลกค่ะผอ.
ค่ะเช่นเดียวกันนะสิบหก สิบเจ็ดพร้อมๆกันนะครับโคราชเนี่ยแหละ
คุณรัฐรายงานเข้ามาบ้ามานะคะบอกว่าปทุมธานีตอนนี้ค่ะลมแรงทั้งวันเลย
ครับ เออเนาะลมตั้งแต่เช้ามาเลยนะวันนี้ลมแรง
ค่ะ คุณวิษณุนะคะบอกว่าบ้านน้ำเย็นอำเภอท่าแซะชุมพรรอยต่อกระบุรีจะมีฝนเมื่อไหร่ครับ
ครับ สิบเอ่อพรุ่งนี้น่าจะมีมาแล้วนะเจ้าช่วงอาจจะเย็นค่ำนะครับ
ค่ะ คุณกาแฟดำลาเต้นะคะบอกว่าให้ฝนมาน้อยๆก็พอนะคะกรุงเทพมหานคร
ค่ะ นะบางคนนะก็ไม่ค่อยชอบฝน
ไม่ชอบฝน ค่ะ
นะครับ
คือมีคำถามเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตผอ.สรุปลักษณะอากาศจากนี้ไปค่ะ
ครับ ครับ ก็เป็นช่วงอีกช่วงหนึ่งเนาะที่ถือว่าเป็นช่วงดีๆที่จะมีฝนเข้ามาก็คือตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์นี้เป็นต้นไปนะครับโดยเริ่มทางอาจจะเริ่มด้านรับมรสุมแล้วก็ทางอีสานด้านตะวันออกภาคเหนือด้านตะวันออกนะครับก่อนแต่พอสิบหก สิบเจ็ดไปนี่การกระจายจะเริ่มทั่วประเทศแล้ว นะครับแต่ว่าภาคใต้ก็ตอนล่างอาจจะไม่ไม่ถึงกับตอนบนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังในช่วงต่อจากนี้ไปนี่ก็คือฝนที่จะมีตกหนักนะครับแล้วก็ฝนตกสะสมพี่น้องที่อยู่ตามลุ่มน้ำต่างๆพื้นที่ลาดเชิงเขาต้องเตรียมตัวระมัดระวังนะครับแล้วเกิดว่าในช่วงหลังจากที่
ค่ะ
สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยตัวพายุเขาขยับนะครับเข้ามาใกล้ๆกับบ้านเราก็อาจจะส่งผลให้ทางตอนบนนะครับโดยเฉพาะแถวอีสานตอนบนภาคเหนือด้านตะวันออกแถวน่านอุตรดิตถ์เนี่ยหรือแม้กระทั่งภาคเหนือทั้งจังหวัดทั้งทั้งทั้งภาคนะมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้เพราะฉะนั้นต้องเตรียมรับมือนะครับคราวนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
น่าจะมาอยู่นะครับน่าจะมานะครับ
ค่ะ เตรียมรับมือนะคะ
เตรียมรับมือ
ก็ทางอีสานก็เริ่มแล้วตั้งแต่
ก็
เย็นวันนี้
เย็นเย็นวันนี้จริงๆทางซีกตะวันออกน่าจะเริ่มมีฝนเข้ามาแล้ว
ค่ะ ค่ะผลกระทบแรงๆที่มีผลหนักๆมีน้ำได้เนื้อนะคะสิบเจ็ดสิบแปดเป็นต้นไปขอต่อสองนาทีได้ไหมคุณอีทใจดีคุณอีทใจดีนะคะผ
นะครับ นะสิบเจ็ด สิบแปดเป็นต้นไป นะสิบเจ็ดสิบแปด นะครับ ครับ ครับ
อ.ขอบคุณมากๆเลยนะคะสองนาทีได้ไหม
ครับ
ไม่ได้เหรอหนึ่งนาทีให้หนึ่งนาทีนะคะ
ได้ ครับ
ภาคเหนือเป็นยังไงบ้างคะผอ.ฝนจะเริ่มมาวันไหน
ภาคเหนือวัน สิบหกนะภาคเหนือครับ สิบหก
คุณน้องดิวค่ะบอกว่ากันทราลมศรีสะเกษเป็นไงบ้าง
เช่นเดียวกันเนาะน่าจะเริ่มมาแล้วล่ะตั้งแต่เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ
จังหวัดแพร่ค่ะ
ครับแพร่เดียวกันเนาะทางทิศตะวันออกก็จริงๆก็มีฝนแล้วนะ
สกลนครค่ะ
อ่าเหมือนกันเหมือนกันครับ
อยุธยาค่ะ
อยุธยาน่าจะสิบหกครับ
บึงกาฬค่ะ
บึงกาฬเนี่ยจะว่าเริ่มเย็นนี้แหละนะครับ
ลพบุรีค่ะ
ลพบุรีก็สิบห้าสิบหกครับ
ประจวบค่ะ
ประจวบนี่น่าจะสิบว่าเสาร์อาทิตย์นี้ได้ละนะประจวบเริ่มมานะครับ
โอ้โห ขอบคุณคุณอีทมากๆคุณอีทให้หนึ่งนาทีไพศาลีนครสวรรค์อ้าว
ครับ อ่าเหมือนกันนะสิบหกเนาะทางนครสวรรค์รอนิดนึงนะ
อ้าว ติดตามฟัง
ครับ
ย้อนหลังนะคะคือเราพูดถึงคาบเกี่ยวทั้งภาคทั้งหลายๆจังหวัดนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะขอบคุณผอ.มากๆนะคะที่มาอัปเดตสภาพอากาศเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไปให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะพรุ่งนี้เช้ามาติดตามกันต่อนะคะใน
ครับ ครับ ครับ
รายการ อุตุนิยมวิทยารับใช้ประชาชนครึ่งชั่วโมงค่ะ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกานะคะวันนี้ดีเจพินพินพร้อมผอ.สมควรแล้วก็น้องเบนซ์คุณอีทอำนาจนะคะขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีมีความสุขทุกท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ